ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์วันที่ สิบสาม กันยายนนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้าจุดห้าหก ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น ห้าสิบแปดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานมีน้ำไหลเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ หกสิบสามจุดห้าสอง ล้านลูกบาศก์เมตร เขื่อนยังรับน้ำได้อีก หนึ่งพันสิบห้าจุดเจ็ดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร วันนี้ระบายน้ำออกจากสปรินเวย์สองบานนะครับจำนวน ยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อควบคุมระดับน้ำเหนือเขื่อนและท้ายเขื่อนตามมติของคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดขอนแก่น และไม่ให้เกิน ยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ หรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง และนี่คือสถานการณ์น้ำล่าสุดที่เขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ